สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม อยู่กับผมครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม เช้าวันนี้ก็ ทีมงานก็ไปซ่อมไดสตาร์ทแล้วนะครับ ก็เริ่มกันแต่เช้าแล้วครับผม8 โมงเช้าก็ประกอบไดสตาร์ทเสร็จแล้ว ประกอบไดสตาร์ทเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูครับว่าถ้าสตาร์ทเครื่องติดเนี่ยก็วินได้ครับ
เราบ้านกลัก เราเจาะเรา บ้านกลัก
<coughs>
ว่าช่วงกันนาวเด้อยัง
ดักไดสตาร์ทเฮ้ยเอา
ปัวใจใจ
ถึงมื้อนี้ละ
ขึ้นแน่ๆแล้ว
ถึงตอนนี้เลยนี่
เอา ขึ้นเดี๋ยวนี้ก็จะได้จวดกันต่อครับผม
เดี๋ยวเด้อใส่ได้ก่อน
ขอให้ติดเถอะ
เครื่องเจเลื่อนเอาร้อยร้อยนุ่งรถเลยไปจะพูดรถ บินไทยเครื่องใจมันมา รอดที่เรา
เพราะว่าท้ายเครื่องนี่ ไอตอนแรกนี่น้ำถึงเทอร์โบเลยเหรอ <laughs>
แต่ ดับเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อแต่ว่าดับเครื่องแล้วเดี๋ยว
ครับน้ำมันไหลลงน้ำออกตอนคืนนะ
ขยับ ท้ายเครื่องหน่อยให้มันขยับหน่อย เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่า เครื่องยนต์จะ
ติดไหม
ติดไหมนะ ถ้าเครื่องยนต์ติดนี่วินไม่ยากครับ เข้าวันที่3แล้วครับผมคันนี้
เจียนมันแช่ไว้ติดนะ
เจี๊ยบไปจ่อเจี๊ยบ
ขึ้นวันนี้แหละ
ดีไม่ดีมันจะดึงไม่ติดอีกอะพี่ มันติดกี่ไส้
เอาออกที่ละ พุดดิ้นเอาวะกัน
ครับ
พุดดิ้น
ต้องขุด
เดี๋ยวให้สตาร์ทมาก่อนมั้ง
เอาให้แต่มันติดเครื่องก่อนอ่ะ
นี่ก็ตระมันโตเลยนู้ตั้งทางนะ
เราบังตีละ เราบังตีละ
วิ่งเครื่องมันรอบให้
บ้านมือแต่มาเก๊กกัน บ้านมาเก๊กมือกัน
ให้รู้ว่าใดใช้งานได้นะ
เล่นโล่
โอ้แบตเพราะว่าแบตนะ
เร่งอาการเหมือนเมื่อวานเลย
เครื่องนั่น
เนี่ย
เครื่องมันนืด
เงินเลือดทรายเนาะฝั่งนู้น
ซ้ายทั้งซ้ายทั้งนั้นเป็นสายพานหมด
ช่วย เอา
แห้งมันบ่ได้กำลังดัน
ดาวลูกเตะมาเนี่ย
ฮะ
โทษลูกเตะก่อน
แต่ ให้ลูกตีออกเวิร์ด
ขอให้แปลพอ ช่วยไกลได้สั้น
เลี้ยงไว้ก็เสร็จอยู่ทำความสะอาดสายพาน
คลายให้แต่เครื่องมันเบาก่อนเนาะ
โอ้ดึงเครื่องมันก็หนักกว่าแห้งแล้ว
โอ้เครื่องแต่ตัวมันก็พอแรงแล้ว
ตัวนี้เห็นก็ว่าเครื่องยนต์เลยนะ
เจบัต
เจบัสครับเจบัส
กูทีพี JO 8 CTP
โอ้ตัวนี้เครื่องใหญ่ครับท็อปสุดเลย
ได้
เป็นอะไรเนาะเครื่องเนี่ย เอา เดี๋ยวลองคลาย สายพานท้ายเครื่องดูครับผมให้เบาๆหน่อย เพราะว่าดินทรายเนี่ยมันดูด
ทางเลย ทางเลยผ่านเลยตัว ต้องเราโดนตรงนั้นยกมาแล้ว ปืนตายหมด
เดี๋ยวต้องวิดดินทรายครับผม
เอาไว้
อ๋อ
เราต้องรุ้นกัน ตา ถ้าลวกลูกไปอีกค่ะ ปูสาดตอนจัก นี่บทสมัยอันนี้คุณว่างยังกว่าเอ้ย นั่งไปนอน ติดรอดีเธอว่าเลยตีแต่ปูตอนจัก
เอ๊ะทำไมสตาร์ทไม่ติดสันนิษฐานว่าอะไร
เครื่องนืด
มันหนืดเหรอ
กับ
จากก็ตริน
ดิน
เออ
คนเศร้า
สาย แต่พังสตาร์ทเครื่องปกติทุกวันมันก็หนัก
อ๋อ
เครื่องมันหนักครับ
อืม เครื่องมันใหญ่
อันนี้มันเจอสายนี่ไปด้วยพวกเตะพวกอะไร ลูกปืนไม่ใช่มัน เลี่ยงสายพาน
Saya gimana
อืม
ครับ
มาไงจบกล้องยีเรื่องมาใหญ่เลย
ทำไปทำไปอย่าบ่นโอ้ย
<laughs>
เราไปสอง
ปล่อยให้นอน 2 คืนแล้วนี่ผมไม่ได้นอน2
เราได้ก็ไม่สอง
คืนแล้วนี่เดินสูบแต่น้ำอยู่นี่แหละผู้เดียว
สอง สองคืนเลย
เดินสุดแต่น้ำที่เครื่อง
เอา
ไอพี่ไหนว่ารถวินจะมาอีกคัน
มือเธอทุกมือทุกอย่างเลย
ถ้ามันไม่ขึ้นถ้ามันไม่ติดก่อน
ไงบอลช่วยปุ๊บจะ
อ๋อลองให้
ถ้ามันไม่ติดจริง
ใจอยู่อันเต้เลย
อืม
เพราะอุปกรณ์มันอยู่คันนั้นดิ
อืมอืมอืม
บอกตัวตายเนี่ย
ตอนนี้ก็วิทน้ำไปก่อนครับผม เอาดินออก อาการหนักพอสมควรครับ
โล่งไหมบอกให้มันเครื่องติดมันก็ยังไปอยู่นะ
มั้ง
เราดีออกเยอะ
แน่นเนาะ
สำคัญคือเครื่องสตาร์ทยังไม่ติดครับผม
ทั้งหมดเนาะประมาณนั้นเขาดึงไปทั้งหมด
เพราะว่าดินทรายมันไปจับอยู่กับชุดสายพานนี่
อารมณ์ทางนู้น ที่ถ้าเอาตรงกลางออกได้ด้วยนะ
มันทำให้เครื่องนี่ หมุนยากครับจะต้องเอาดินเอาอะไรล้างสายพานล้างอะไรให้มันสะอาด ทีมงานในสู้ก็ไม่ถอยครับ กี่วันนะวันที่3ของวันนี้เหรอ
วันที่3แล้วพี่ เอามือนี่เลย
วันนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับวันนี้
ทีมงาน3มือ
ทีมงานรถวินก็จอดครับผม จอดรอ ช่วยเหลือกันนะครับผม เพราะว่า ถ้าเอาไม่ขึ้นนี่ก็ไม่เอาตังค์ครับผม คอนเซ็ปต์ของทีมงานช่างอุ้ยครับ ตกหลุมแล้วครับผม ลักษณะคล้าย หลุมเหมือน หลุมตอไม้ครับ เหมือนหลุมตอเลยเนาะ
แต่แล้ว ไม่จบ งานนี้
เอาช่วยกันไปครับผม เดี๋ยวเราหาวิธีทำให้เครื่องยนต์ติดก่อนนะครับผม เช้าของวันที่3แล้วครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ <laughs> งานแบบนี้นี่เหนื่อยครับ ว่าจะ สำเร็จไปแต่ละงานนี่เหนื่อยครับทีมงาน เหนื่อยทั้งเจ้าของรถเกี่ยวทั้งเจ้าของรถวินนะครับผมเหนื่อย เอา เดี๋ยวไปติดตามชมครับผม ยังไงก็ให้เครื่องยนต์ติดไปก่อนนะครับถึงจะ ลองวินดูให้ขึ้นนะครับถ้าเครื่องยนต์ไม่ติดนี่ดึงดิบไม่ได้ครับ รถวินนี่จะพังก่อน แถวบ้านเราเขาจะเรียกว่าดินสายกะทิ ในเหมือนแถวภาคกลางนะ ภาคกลางนี่ เจอดินทรายไปนี่ ข้างล่างแข็งครับ แต่ว่าอีสานนี่ ได้ลงไปแล้วเนี่ยยิ่งลงลึกไปใหญ่ครับผมยิ่งลึกยิ่งลึกยิ่งขยับมากยิ่งลึกเลยครับผม ถ้าเจอดินแบบนี้นี่ทำให้โค้ดเกียวนี่หนาวเลยครับ อ้าวลูกพี่พ่นยาที่ไหน โอ้ มีอาวุธพิเศษครับผม เอาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ เอาโชคลงยัง เอาโชคลงหน่อย เดี๋ยวมาดูเขาจะทำอะไรครับ ดินทรายมันขึ้นไปข้างบนเลยครับผม ขึ้นไปอยู่กับระบบสายพานครับมันเลยสตาร์ทยาก ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เกาะ ตัวสายพานท้ายเครื่องครับ ไปถึงนู่นนะผมชุด ลูกรอกชุดลูกเตะนี่ดินเข้าไปหมดเลยนะครับ ต้องล้างให้สะอาดครับ เดี๋ยวทำความสะอาดไปก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตาม คลิปหน้านะครับผม เราจะลองสตาร์ทดูนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดไปก่อนนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับผมก็ เลยลองสตาร์ทดูครับผม ล้างเสร็จก็ลองสตาร์ท คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ